ใครที่กำลังน้อยอกน้อยใจคนรักอยู่นะคะ ในตอนนี้บอกเลยว่า คนรักของคุณเนี่ย จริงๆแล้วเขาค่อนข้างรักและคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ย มันเหมือนตัวเขาเนี่ย มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลง ที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนเขาเนี่ยอาจจะอยู่ คนละที่นะคะ เขาทำงานคนละแห่งกับเรา คนละที่กับเรา หรือเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องโยกย้ายที่อยู่ หรือที่ทำงานของเขา จึงทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลา หรือการทำงานของเขาเนี่ยอาจจะต้องเดินทางบ่อย มันจึงทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถมาเจอลูกๆได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ใครที่กำลังน้อยใจหรือว่าเราคอยคนรัก คือ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วคนรักเขารักเรานะ แต่ด้วยภาระหน้าที่การงานหรือเรื่องส่วนตัวใดๆก็ตามนะคะ มัน เหมือนเขาต้องเคลียร์ เขาต้องจัดการ เขาต้องให้ความสำคัญกับมันก่อนนะคะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์แม่ random ออกมาเนาะ มีเกณฑ์และมีโอกาสนะคะ ที่ เขาจะหวนกลับมาเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย มีเกณฑ์นะคะ ที่เขาจะหวนกลับมาหาลูกๆนะคะ มาให้ความสำคัญกับลูกๆอีกครั้งหนึ่ง มาเดทหรือมาพาลูกๆไปเที่ยว หรือนัดเจอกันนัดทานข้าวกัน แต่ในช่วงเวลาเนี้ยหรือก่อนหน้าเนี้ยที่เขามาไม่ได้หรือผิดนัดเราหรือเลื่อนนัดเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเขาไปมีใครนะคะ เขามี ปัญหาอะไรที่ต้องจัดการแล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับมัน จะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรือเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะไปอยู่ในจุดที่เขาจะต้อง โยกย้ายงาน ต้องเดินทาง อาจจะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะต้อง อยู่ในช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องหาบ้านใหม่ หาห้องพักห้องเช่าใหม่ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นอย่าน้อยอกน้อยใจเขา แล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าเขารักเรานะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเนี่ยเห็นไหมคะ คุณน่ะ นะคะ คิดถึงเขา แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณโมโหตัวเองนะคะ ว่า move ถ้าเกิดว่าไปรู้ว่าเขาเนี่ยมีคนอื่น หรือว่ารู้ว่าเขาไม่รักเราแล้ว คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจ move on นะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตหาคนใหม่นะคะ แต่บอกไว้เลย ใต้สำรับมันไม่ใช่ เขารักเรา นะคะ เขารักเรา เขายังมั่นคงกับเรา แต่เป็นช่วงเวลาที่เขายังไม่สามารถนะคะ มาหาเราได้ เดินทางมาหาเราได้นั่นเอง เพราะว่าตัวเขามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการต้องทำ แล้วเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาต้องให้ความสำคัญกับ ชีวิตของเขาก่อนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ให้ความสำคัญกับลูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เหมือนเขาจะต้องเคลียร์ ปัญหาและต้องจัดการตัวเองให้แล้วเสร็จเสียก่อน เขาถึงจะเดินทางมาหาลูกๆ แล้วไพ่ยืนยันมากเลยนะคะว่า ภายใน 41 เอ้ย 43 วันนะคะ จะมีการติดต่อกลับมาหรือจะมีการเดินทางมาหาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะไปมีคนอื่นหรือเขาจะทิ้งลูกๆนะคะ ไม่เกิน 43 วันเนาะ มีโอกาสสูงมากที่เขาจะเดินทางมาหาลูกๆ มีโอกาสได้เดทได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อพูดคุยนะคะ หรือปฏิสัมพันธ์กันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรอคอยเขานะคะทุกคนนะ เอาละใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วก็ฝากติดตามอาจารย์แม่ด้วยนะคะทุกคน อาจารย์แม่ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะคะ เพราะอาจารย์แม่ไม่ได้ดูดวงอย่างเดียว ไม่ได้มีเวลามาทำคลิปอย่างเดียว อาจารย์แม่มีงานอย่างอื่น มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำที่ต้องเดินทางนะคะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้ารักกันจริงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่า unfollow อาจารย์แม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามกันต่อไปนะคะทุกคนนะ เอาละบ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ